ลูกชิ้น50ไม้ไปฉลองวันเกิดค่ะ
โมเอนั่งไหน
เชิญนั่ง
โอ้ยป่ะ
นั่งข้างคุณปู่ไหม
น่าอร่อยได้
เอาโอ จะนั่งไหนนั่งหรือเปล่า
เอาไหมลูกเอากับคุณย่าก็ได้
เข้าให้น้อง
ใครแบ่งเอาคุณย่าก็ได้มันเยอะไปนะ
นี่ของน้องแพรค่ะ
โอ้แบ่งเอากับแม่ก็ได้ลูก
เริ่มไหม
เขาไม่ทันกินแล้วนะ
ไม่งั้นก็ให้หุง4กระป๋องละหุงแค่3กระป๋อง
หนูเองแหละหนูเองแหละหนูหุงข้าวผิดหนูเองขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
เพิ่มไหมหุงเพิ่มไหมสัก2กระป๋อง
ใช่เพราะยังไงก็ต้องกินอยู่แล้ว
เพิ่มอีกคนกินต่อ
มาคุณย่า สั่งให้
คือพวกหนูไม่มีใครกินแล้ว
มันโมเอ๊กินอยู่ไม่รู้ พอไหมข้าวเนี่ย
หุงน้องแม่หุงเพิ่มอีก2กระป๋องลูก เผื่อมีคนกินต่อ
นั่งไหนเนี่ย
นี่ไง
ถ้าพอแล้วก็พอไหมว่าติดนี้
แล้วก็เป็นมีแบบดาวผิดด้วย
Thank you.
โอ้ไม่ได้อาบน้ำหรอกค่ะ
ไม่ ฆ่าทิ้งก็บุญแล้วเล่นน้ำหกเนี่ยดูนี่เนี่ย
เอ้าน้ำมันหกอยู่แล้วก็ห้วยมันตันน่ะ
บอกว่าโออย่าดุมันอย่าดุมากมอค่านะ
เออเห็นไหม อย่าดูมาค่า
หยุด
แม่ก็บอก
หยุดหยุดหยุด
อะไรวะเอ๊หน้าดุไหมมอค่าที่มอกอ่ะหน้าดุไหม
มอค่าน่ารักนะเว้ย
เดิน
แล้วน่าดูก็น่าดู
โอ้ยห้องน้ำอย่างนี้
ใครลูกใคร
มองอะไร
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรนี่พี่
รอให้มองพอ EP พีไม่เอก
พี่ไม่พี่ลูกไม่ใช่ตัวอะไรนะ
มองไม่ขยับเลยอ่ะ
นี่มองขยะเถอะ
แล้วมองพี่เขาดิ แล้วเขามองพี่เขาดิ
แล้วมองเห็นหรือเปล่า
ผมมอง
ลาบราซิล ลาว
มี กัวเตมาลาเนี่ยน่าจะ
แล้วก็มีโคลอมเบีย
เขาถือว่าเขาเก่งกว่าตัวเลย
ได้ถูกที่สุด
ถูกสุดเป็นบราซิล
ครึ่งกิโลอ่ะ
ครึ่งกิโล390 บาท
ได้ของผมซื้อเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
21ได้ไหมได้ไหมอายุ21ได้ไหม
เขา23เขา22
เกิดวันดีนะเนี่ย28กรกฎา
หนูขอ10แล้วกันหนูไม่อยาก
มาขอแป๊บหนึ่งมาขอแป๊บหนึ่ง มาขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งเขาบอกขอแป๊บหนึ่ง
มันจะปัก22เลยเหรอ24เลยเหรอ
เวลา
ไม่มีอะไรค่ะ
เวลาหัวเราะนะสนุกนะ ยิ้มแบบ
ไม่ใช่หัวเราะพูด
ฮัลโหล
คุยแล้วคุยหัวเราะ
คุยกับยิ้ม
ฮัลโหลคุณลองให้เขามองหน้าพออีพีทีนี่
มาฝ้ายมาฝ้ายเข้ากล้องด้วย
ฮัลโหลมัน
แบบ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 
โหลมันทั้งนี้ทั้งนี้
แบบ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 
ป๊าป๊าลองเลย
เนี่ย เขายิ้มลูกยิ้มไหม น้องยิ้มเหรอ
ไม่รู้เลยฉันเล่นกีทีโบเลย
เป็นหมาไว้ที่แค่
ร้อนร้อนร้อน
พูดอะไรแล้วหมาน่าเกลียด
น้องเป็นเล็กนะ
น่ารักใครว่ามันน่าเกลียด
กินไส้กรอกยังเอาไส้กรอกมาให้
ใช่ไหมมะค่ะ
อีกแล้ว
โอเค
เยอะแยะเลย
ยิ้มยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มหน่อย
เจ้าม็อกจะต้องออกมาร่วมอยู่ด้วยตลอด
พัดลม
แล้วทำไมฮะ
ปิดพัดลมก่อน
สุดที่รักของพี่แพรเขา
มันไม่อาบน้ำให้
ตัดลิ้นเลยนะจับตัดลิ้น
ไอโยไอโย
อะไรคะ
ได้
มองอะไร
ได้
เราต้องรีบร้องเพลงเดี๋ยวจะตรงกับในทีวี
ปิดทีวีก่อนไหมอ่ะ
ฮะ
มีหมดไหมเสียงได้ไม่ตีกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
วันทู ปิดไฟด้วยโอ
ปิดไฟสองดวงนี้
ลูกมองดูไฟด้วย พ่อประดับไฟ
เดี๋ยวก็ร้องไห้นะมืด
แฮปสิแฮปสิเว้ยแฮป
ไว้เริ่มเลย
แฮปแล้ว
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เข้าตาลูกเลยอ่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดพี่นิ้งครับ <coughs> ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
เงินเดือนขึ้นเยอะๆค่ะ
เกิดวันที่ 28 กรกฎาคมวันดีด้วย
เงินเดือน ขึ้น 15%ทุกปีค่ะมาโมเอะ
นะคะ
เร็ว
ฮัลโหล
เอาไว้เปล่าไหม
เอาปะ
เป่า
เอา
พี่
พี่เขา
นิ้งเป่าเป่าช่วยพี่นิ้งหน่อยเร็ว one two three
คน
เอาพี่นิ้งเป่า
เดียวหมดแล้วเหรอ
ติด
เอ๊
ระวังลูกเมื่อกี้โดนตาโมเอ
ละ
เจ็บไหมลูก
อ้าว
นี่
ตัด
มันอารมณ์ดีเหรอถ้ามันอารมณ์ไม่ดีมันเหวี่ยงนะ
นี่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 
เว้ย
ฟันฟัน
อาบน้ำใหม่ไหมมอค่าเอ้ยไม่ใช่มอค่าเว้ย
ระวังมีดนะคะ
บอกให้ใส่เสื้อบอลมันไม่เชื่อดูนะหัวเปียกมาล็อกมา
โอ้ยช่วย
ฮึบ ฮึบ มอค่า
คุณม่อน
ไม่ได้นะ
เขาตัดเพลงแล้วคุณม่อนเข้าห้องไหมคุณม่อน
ตาปือแล้วตาปือแล้ว
รู้เลยว่าจะกินแล้วขยับปากแล้ว
เข้าห้องซะลูกเดี๋ยวเขาร้อน bye bye มันฝ้าย good night sweet dream
ระวังคนเนี้ย
ไรมอนนะพี่กลับไป
เฮ้ย น่ารักน่ารักน่ารัก
นั่งก่อนนั่งเฉยๆก่อนพี่พัชจะหั่นเค้ก เดี๋ยวเค้กเดี๋ยวมีดโดนไว้
โอเค
วางโดนมีดลูก
ขยับ
ไปขั้วโลกเหนือแป๊บนึง
อยากอยู่ด้วยจังเลย
ห้องแชร์ยินดีต้อนรับนะเว้ย
สักพักกลับมาเป็นน้ำแข็ง
อืม
กลับมา รอแบบไม่จะกินน้ำกระต่าย
นะ
จะพอ
คุณปู่กับย่าเอาเดียวเดียวพอ
ตอน1 ล้านขวบ
ข้าวสุกแล้วมั้งเหรอ
แล้ว
อุ้ยแฉะหรือเปล่าอ่ะเหมือนแฉะเลยอ่ะขอโทษ
ไหน
ข้าวสุกยังอ่ะ
สุกแล้วแฉะปะ เดี๋ยวมันเพิ่งสุก
ไม่แฉะนะสวยเลย ไม่รู้ว่าชอบแฉะ
เขาบอกว่าสวยอะแค่ไหนก็แฉะ
มาน้องนิ้งมา
สำรองครับสำรองครับ
มายกให้คุณปู่คุณย่า
สำรองครับสำรองครับ
ผมสิเออเดี๋ยวมันร่วงเลยข้าว
อ่ะพี่โมถ่ายรูปให้คุณย่าหน่อย
ผมเสือสำรองครับ
พี่โมพี่โม
มันเจ็บ
ถ่ายรูปตอนที่คุณย่าอวยพรพี่นิ้ง
เลยสะบัดจะโดนแซ่ฟาด
มาพี่นิ้งมา
ทำไม
เดี๋ยว
มาด้วยกันไง
โอ้ โอเค
เอายัง
ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายอยู่
ค่ากลับเลยดิ ค่ากลับนี่
ไม่กินกับพี่พัดไหมนี่หน้าเป็นข้าสกปรก
ก็
ไม่เรียกสกปรก
มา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 อวยพรก่อน
ไอ้มอบอกมารักเลยก่อนเลย
มันเดินตามมันเออเมินมาให้หนูอุ้มแล้วน่ะมองค่ะ
ตัวเองนะ
ไปผมพร้อมแล้ว โยโยโย คนถ่ายที่เฟี้ยวมาก ขอพักวิดีโอแป๊บนึงนะ
มาแล้ว
โอเค มาแล้วใช่ไหม
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ให้รวยรวยรวยไปเรื่อยๆนะคะ
เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอ้โหถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้ว
บอกให้ได้ยิ้มสักหน่อยนึง
อ่ะรับมอบหน่อย แม่
น้ำมอม
โล
รับมอบ
เอาอวยพรลูกหน่อย
มาผมถ่ายให้ต่อเลยผมถ่ายให้นะเดี๋ยวถ่ายให้ยายต้องถ่ายไหมต้องถ่ายไหม
ได้ได้
ถ่ายสิท้ายดิ คู่พี่สีก็ ขอบคุณครับ
อ่ะไม่ได้กินกับพี่พัดไหม
ก็
เอาไปให้เอา
ได้
ไว้ให้
อ่ะ
ห้องเลย
โอ้รับมอบเลย
อีเร็วครับ
เข้าไปในห้องเลยลูก
โอ้เขาเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวมันก็ละลาย
เอาวันใหญ่เกิน
อร่อย
ผมขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึงได้ไหม
ได้ได้ครับ
ตากล้องมาแล้วตากล้องมาแล้ว
ตากล้องมาแล้วไปไปตามไปได้ ตากล้องไป
ตากล้องไปนะครับตากล้องไปนะครับ แล้วน้องจะให้อะไรเนาะ
อะไรอ่ะ
นึกว่าติดแบบไอ้นี่ไอรอนแมน
ขอบคุณค่ะน้อง โอรับที่หลาน
มารับเอาไว้ตอนหลาน
มา
ตามถ่ายรูปเหรอ
ใช่คุณยายไว้ตามถ่ายรูป
มามา มามานี่
งงใช่
จี้
Happy birthday นะครับมีความสุขมากๆนะ
เลยจะกินเลยปะ
ยัง
เอาไปเข้าตู้แช่ก่อนเดี๋ยวมันละลายเสียดายของ
อ๋อโอเค เว้ยกินป่ะ กินกับเธอป่ะ
แล้วถึงพี่พาไปลูกปลาเคาะ
ใส่ตู้เล็กไปก่อนได้ไหม
อืม
ตู้แช่